อนิเมะขายเลยวันนี้นะคะ มาเริ่มที่ชิ้นนี้ก่อนค่ะ ชิ้นนี้เป็นเมาส์นะคะ เป็นแบบนมนิ่มนะคะ แกะเช็คค่ะ แต่ว่าเขามีความเก่าเก็บนะคะ นี่ค่ะ คือขอบเนี่ยจะเป็นรอยนี่แบบนี้ แต่ว่าสภาพใหม่ ก็ยังอยู่ในกล่องอยู่นะคะ นมนิ่ม ชิ้นนี้นะคะเป็นแกะเช็คค่ะ แกะเช็คเป็นลายนี้นะคะ นี่ค่ะ แกะเช็คไม่แกะพลาสติกนะคะ ด้านในก็ยังอยู่ครบ แต่ว่ากล่องไม่สวย กล่องมีรอยนิดนึง ชิ้นนี้นะคะเป็นผ้าค่ะ เป็นผ้าขนหนูนะคะ จะเป็นลายด้านล่างนี่ค่ะ เดาว่าขนาดน่าจะประมาณ 30 คูณ 120 เซนติเมตรนะคะ ใหม่ค่ะ ชิ้นนี้ก็เป็นผ้าเหมือนกัน ไม่ได้แกะดูว่าด้านในเป็นอะไร เพราะว่าเขาเป็นใหม่ ขนาดก็น่าจะใหญ่พอสมควร ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ เขาไม่ได้บอกขนาดมา แต่ก็ใหญ่กว่า น่าจะใหญ่กว่า ประมาณ 120 คูณ 60 เซนติเมตร ประมาณนี้ค่ะ น่าจะเป็นแบบผ้าขนหนูแบบไม่ใหญ่มาก ทีนี้นะคะเป็นกระเป๋าค่ะ กระเป๋าโซนิโก้นะคะ เป็นแบบกระเป๋าแฟ้ม เต็มๆก็คือเป็นแบบนี้ค่ะ ลายนี้ สองชิ้นนี้นะคะเป็นผ้าค่ะ ผ้าแบบผ้าพันคออ่ะ นี่เป็นลายนี้ ชิ้นนี้ก็เป็นลายนี้นะคะ ทรงขนาดยาว ตีเป็นว่าน่าจะประมาณ 100 เซนติเมตร คูณด้วย 20 เซนติเมตร ชิ้นนี้ก็เป็นผ้านะคะ ลักษณะเหมือนผ้าพันคอหรือผ้าบัฟอะไรสักอย่างใหม่ค่ะ To Love Ru นะคะ เป็นแผ่นรองเมาส์นะคะ นี่ค่ะ ลายที่1เลย ใหม่นะคะ กระเป๋าค่ะ กระเป๋าแบบ ดึงพร้อมเข็มกลัด1ชิ้นนะคะ ก็จะเป็นทรงนี้ ภาพนะคะ กรอบเป็นกระดาษนะคะสำหรับชิ้นนี้นะคะ เป็นกล่องใส่เข็มกลัดนะคะ เข็มกลัดด้านในลายแบบน่ารักมาก แกะให้ดู นี่นะคะ กล่องสวยมาก ข้างในเปิดมาเป็น นี่ค่ะ เข็มกลัดจำนวน 6 ชิ้นนะคะ เป็นแกะเช็คค่ะ บุอย่างดีเลย แผ่นรองเมาส์นะคะ IS ค่ะ ใหม่ค่ะ ชุดแต่งงาน สองชิ้นนี้เป็นกรอบรูปนะคะ กรอบรูปใหม่ กรอบรูปแขวน ไม่แน่ใจว่าแฟนทำหรือเปล่า หรือว่าเป็นของอะไร แต่ว่ามาแบบนี้ ชิ้นนี้นะคะเป็นสมุดภาพค่ะ สมุดภาพคนแสดง เปิดให้ดูนะคะ มีประมาณ 30 หน้า ประมาณ 36 หน้ารวมปกนะคะ นี่วิ่งวิ่งมากเลย เป็นมือสองค่ะ ผ้าคุณกินนะคะ นี่ค่ะ เป็นลายนี้ น่าจะ 120 คูณ 30 เซนติเมตรค่ะ อันนี้มีภาพนะคะ เป็นผ้าสำลี เป็นแกะเช็ค อันนี้ก็เป็นแกะเช็คค่ะ ทีนี้รอบอกน่าจะ 36 นิ้ว ตีเป็น 36 นิ้ว ชิ้นนี้เป็นผ้านะคะ อันนี้ก็เป็นผ้าขนหนูทรงยาว คือมีไม้บรรทัดอยู่ด้านข้างนะคะ อันนี้เป็นกล่องค่ะ กล่องใส่เกมหรืออะไรสักอย่างใหม่นะคะ เป็นไหมค่ะพวงกุญแจสำหรับอันนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาคืออะไร ลักษณะน่าจะมีเพลงออกมา หรือว่ามีเสียงออกมา แล้วก็มีหูฟังมีอะไรพวกนี้ด้วย เป็นมือสองนะคะ ยังไม่ได้ลอง ชิ้นนี้เป็นกางเกงนะคะ กางเกงใส่ได้จริงค่ะ คนใส่ได้จริง สะโพกขอตีเป็นขนาดอยู่ที่ 36-40 นิ้ว แต่เขาบอกว่าของเขาเป็นเบอร์ L นี่ เขาบอกตัวเขาเป็นเบอร์ L นะคะ แต่ว่าวัดจากสะโพกแล้ว ขนาดที่ใส่ได้น่าจะอยู่ที่ 36 ถึง 40 นิ้วค่ะ 36 ถึง 39 ประมาณนี้ ปลอกหมอนนะคะ ใหม่ค่ะ มีลายสองด้าน น่ารัก ผ้านะคะ ใหม่ค่ะ ชิ้นนี้ก็เป็นผ้าสำลีนะคะ ใหม่เหมือนกัน อันนี้ก็ใหม่ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ สำหรับชิ้นนี้นะคะ เป็นผ้าค่ะ ผ้ายาว ผ้าพันคอ เป็นลายนี้นะคะ ขนาดอยู่ที่ 120 คูณด้วย 20 เซนติเมตร กระเป๋านะคะ กระเป๋าสีแดงสะพาย คือทรงเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ผ้าค่ะ สุดท้ายนะคะ เป็นเซตค่ะ เซตคือเขาก็คือนี่คือกล่องเขา ก็จะมีปฏิทินตั้งโต๊ะปี 2008 นะคะ ก็จะเป็นภาพประมาณนี้ แล้วก็เป็นโปสการ์ด โปสการ์ดน่าจะประมาณ 5 ชิ้น ชิ้นนี้เป็นอะไรเอ่ย เป็นสมุด อันนี้เป็น not for sale เป็นอะไรเอ่ย นี่นะคะ ภาษาญี่ปุ่น แล้วก็เป็นสมุดค่ะ สมุดภาพของเขา ประมาณ 100 หน้านะคะ ว้าว โอเคค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับอนิเมะ อันนี้เป็นโปสเตอร์ยาวสวยมากเลย สำหรับจบแล้วนะคะสำหรับอนิเมะขายเลยวันนี้ สวัสดีค่ะ